เพื่อตกแล้ว
ฝนมาเห็นเบาแม่บอกแล้วฝนมา
SunitJo Travel Channel ครับ
หอมทีลูก
เอาเผื่อได้หอมสัก
ชุมชนบางเบิดนะฮะ อันนี้ปลาอะไรทราบไหมครับ
เธอฝนมาแล้วเธอ
ปลา คล้ายๆปลาช่อนนะฮะ
ทำอะไรนะ
น้องหอมทีลูก นี่แฟนปอนนะ
อ๋อเป็นปลาช่อนทะเลนะครับ
ปอนรู้จักเรา
ใช่หรอ
อันนี้เป็นขนาดที่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะจริงๆแล้วจะมี ขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ
บอกแล้ว
ก็เป็นปลากินปลาเหมือนกันนะฮะ <coughs> โอ้ตัวนี้ฝนตกนะยังเช้าอยู่เลยนะครับฝนตกวันนี้
ไอ้ปูมาทางนี้แล้วเนาะ
อ๋อหามาด้านนี้ครับเจอปลาอีกชนิดหนึ่งฮะ แถวนี้เขาเรียกแถวบางเบิดหรือว่าชาวประมงเขาเรียกปลาไซโต้นะฮะ ภาษาศัพท์ภาคกลางผมไม่ทราบครับ ปลาไซโต้นะฮะมันจะเป็นปลาตัวแบนนะครับ ก็มีเนื้อด้านข้างนะฮะเนื้อริมนี้นะครับเป็นเนื้อทั้งสองแถบนะฮะเหมือนปลาทั่วไป ปลาตัวนี้จะเป็นปลา ก้างใหญ่ตรงกลางนะฮะก้างย่อยก้างเล็กไม่ค่อยมีครับก็ทานได้ เกือบทั้งตัวนะฮะ
ดูทางนู้นนะมาดูทางนู้นนะ
ปลาไซโต้ครับ
ไม่ต้อง
แม่ไปไหนอะเนาะ
เราไปทวนนู้นของเมียสาวไป
น้องแม่ไปไหนอะ
แม่ไม่ได้มาค่ะ
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
เออมาพามา